fifine K683B เป็นไมโครโฟน USB ตั้งโต๊ะขนาดเล็ก พกพาสะดวกราคาย่อมเยา โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,690 บาท อุปกรณ์ที่มากับตัวกล่องนั้นก็จะเป็นตัวไมค์ขาตั้งไมค์ตัว Pop Filter ที่จะช่วยกันเสียงลมเวลาเราพูด และตัวอะแดปเตอร์สำหรับคนที่มีขาไมค์ยึดกับโต๊ะ มีหัวเชื่อมต่อมาให้ 2 หัว จะเป็นหัว USB Type A และ Type C ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน โดยตัวไมค์ fifine K683B นั้นจะมีตัวหมุนปรับเสียง และปุ่ม mute ไมค์ภายในตัว
รักฉัน รักฉันไปเพื่ออะไร
สบายหูขึ้นเยอะ วัสดุของตัวไมค์นั้นทำมาจากโลหะแข็งแรงทนทาน แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบา จึงทำให้พกพาสะดวกและนำไปใช้นอกสถานที่ได้ อย่างเช่น เก็บเสียงธรรมชาติ
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม มีปลาฉลามอยู่เสียงปลาฉลามอ่ะเออเสียงปลาฉลาม
พ่อง พ่อง
อ่ะ
พ่อง
อันนี้ปลาทองเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนคลื่นก่อนเปลี่ยนคลื่น อันนี้น่าจะปลาโลมา อันนี้ลูกออสอันนี้ไม่นับอันนี้ลูกออสไม่นับ อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
เฮ้ยไม่ได้ใส่หูฟังนี่แล้วกูได้ยินอะไรเนี่ย
ใช้ในการเก็บเสียงระยะไกล
พ่ออยู่ใต้
อะไรนะ
พ่ออยู่ใต้ พ่ออยู่ใต้
พ่อมึงใคร
ไม่พ่ออยู่ใต้
อ๋อพ่ออยู่ใต้
หรือว่าจะนำมาใช้ร้องเพลง โดยรวมแล้ว ไมค์ fifine K683B เป็นไมค์ที่มีประสิทธิภาพดีในราคาเพียงหลักพัน เหมาะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ที่เริ่มเข้าสู่วงการ เพราะว่าเป็นไมค์ที่คุณภาพสูงสามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ และต่อจากนี้ผมก็ขอปิดท้ายด้วยการโชว์ประสิทธิภาพจริงๆของไมค์ fifine K683B ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผม
ใบไม้ที่ร่วงหล่นได้เอื้อนเอ่ยเรื่องราว กล่าวถึงการแตกสลายของวงแหวนเอลเดนอันยิ่งใหญ่ ในดินแดนมัชฌิมา มาตุภูมิของพวกเราณอีกฝั่งของม่านหมอก บัดนี้มาริกา ราชินีแห่งนิรันดรก็ยังคงเร้นกายหายสาบสูญ และในคืนปฏิบัติการดาบทมิฬ ก็อดวิน องค์ชายสีทองคือผู้แรกที่วายชน และหลังจากนั้นไม่นานทายาทครึ่งเทพของมาริกา ก็ได้ครอบครองเศษเสี้ยวของวงแหวนเอลเดน และความข้างในพลังใหม่นั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของศึกแตกสลาย สงครามที่ปราศจากราชันผู้คว้าชัย สงครามที่นำไปสู่การทอดทิ้ง ของพระมหาประสงค์ โอ้ จงลุกขึ้นเถิดผู้มัวหมองเอ๋ย ฝูงกระเรวรากที่ยังตายตามไม่รับ อรอนที่สาบสูญในอดีตอันไกลโพ้นกำลังเรียกหาพวกเรา โอรารู ประมุขแห่งแดนเถื่อน หน้ากากทองที่เปล่งประกายเจิดจรัส เฟีย นารีแห่งผู้วายชน ผู้เสพอาจมแสนน่ารังเกียจ และเซอร์กีเดียนออฟเนียผู้รอบรู้ หลังจากนั้นพรที่สาบสูญจะหวนคืนมาอีกครั้ง ผู้มัวหมองไร้ซึ่งนามเอ๋ย จงข้ามผ่านม่านหมอกอันไกลโพ้น สู่ดินแดนมัชฌิมา ออกตามหาวงแหวนเอลเดน และจงขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนเสียเถิด